เมื่อฉากเดียวของชีวิตชิงทรัพย์ผู้อื่นเพราะความคึกคะนอง ให้บทเรียนผู้ชายคนนี้ด้วยการถูกจองจำเกือบ10 ปีที่หลังกำแพงสูงครับ นี่คือโอมชายวัย 27 ปีครับ นักโทษคดีชิงทรัพย์ เขาเล่าว่าช่วงเวลานั้นเขาไม่ได้คิดอะไรเลย แค่นึกสนุกไปตามวัย แล้วก็ลงมือชิงทรัพย์เหยื่อ โดยที่เขาไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมาในภายหลัง แต่แล้วข้อความบนโน้ตเล็กๆในกระเป๋าเงินของเหยื่อก็ดึงสติเขากลับมา โอมบอกว่าเขาคิดได้จังหวะนั้น แต่พอจะกลับตัวกลับใจ มันก็ช้าเกินไปเพียงเสี้ยววินาที เขาถูกรวบขณะที่ลูกวัย4 ขวบนอนอยู่บนอก แต่เขาไม่อยากให้ครอบครัวเสียใจ จึงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาต่อหน้าครอบครัว แล้วไปรับสารภาพกับเจ้าพนักงานที่โรงพัก สุดท้ายความคึกคะนองก็เช็คบิลเขาด้วยการถูกพาอีกสารภาพ และมาชดใช้อยู่หลังกำแพงสูงกับโทษจำคุก 8 ปี ในจุดที่เขาได้ตกตะกอนกับตัวเองอยู่หลังกำแพงสูง นอกจากอิสรภาพและครอบครัวแล้ว เขายังมีอีกหนึ่งความหวังคือการได้เจอพ่อ ที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่เกิด เพราะพ่อแม่แยกทางกันไปตั้งแต่เขาได้ 2 เดือนครับ และเมื่อความหวังนี้ถูกส่งมาถึงอีเต้ยอีจัน ความหวังจึงออกเดินทาง ทีมงานเริ่มตามจากเบาะแสที่โอมบอกว่า พ่อเคยอยู่แถววัดวังว่าจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ไปถามทั้งบ้านตรงข้ามวัด ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าต้อย รวมถึงร้านปูนปั้น ก็ยังไม่เจอใครที่รู้จักพ่อเลยครับ ทำให้ทีมงานต้องหยุดแผนการตามหาไปก่อน ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีเหลืออยู่บ้างนะครับ ที่ใบเกิดของโอมระบุที่อยู่ของพ่อชัดเจน อยู่ที่ตำบลพวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ห่างออกไปกว่า 400 กิโลเมตร ทีมงานเลยติดต่อผู้ใหญ่บ้านชื่อจำหลัด ซึ่งบอกว่ารู้จักในทันที แต่ต้องรอให้ผู้ใหญ่ช่วยประสานงานครับ ทีมงานอีเต้ยอีจันรอคำตอบ จนในที่สุดก็ได้คุยกับพ่อของโอม พ่อบอกว่าคิดถึงลูกมาก แม้จะสุขภาพไม่ค่อยดี แต่พอรู้เรื่องลูกชายจากปากทีมงานว่า ลูกชายเดินทางผิดพลาดจนต้องติดคุก แกก็ตกใจพอสมควรเลยล่ะครับคำตอบของพ่อโอมจะเป็นยังไง เขายังจะอยากเจอลูกในฐานะนักโทษอยู่หรือไม่ ต้องรอลุ้นกันต่อใน YouTube และเพจอีเต้ยอีจันนะครับ ซีรีส์นี้มี 7 นักโทษ 7 ความหวัง 7 ตอน จุดจบทั้ง 7 ที่แตกต่าง ห้ามพลาดกันสักตอนเดียวนะครับ